บุกเข้าไปแล้วครับคิมมินแจอ้าวฟ้านิมิตโอ้ยเจอศอกครับหลับเลยครับหลับสิครับแบบนี้โอ้โหเดินทะเลทะล่ายังลุกขึ้นมาได้ครับ เอายังเมายังมึนเรียบร้อยครับจบเลยครับแค่ยกแรกครับโอ้โห
ศอกไหนยังไงครับนี่แหละครับโอ้โห หัวฟาดพื้นเลยครับ จะเข้าไปฟันเขานะครับ จะเข้าไปร่วมขาครับแต่ว่าเจอฟันสวนขึ้นมาครับ โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับศอกนี้เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับโอ้โหมุมนี้ไม่เห็นครับบังครับ มุมนี้แล้วกันครับปักเข้าให้ครับเต็มเต็มเลยครับ โอ้โห แม่
เอาเบาครับ
ครับกาเบรียลโดนไหมครับ
โอ้โหดูครับโอไตเอมาตอนนี้ลุงรัฐก็จัดชุดใหญ่เข้าไปเลยครับ โอ้โห ร่วงลงไปแล้วครับยังไงครับรีบลุกหน่อย wake up wake up
เอา ลุงรัฐ จะเก็บงานได้ไหมครับ
ตามซ้ายเข้าไปโอ้โห
เอาแล้วครับ
ยืนตัวแข็งครับยังไงครับร่วงไม่ร่วงครับโอ้โหแข้งขามันอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยครับ
ต้องนับครับ
ไหวไม่ไหวครับค่อยๆพยุงร่างลุกขึ้นมาไงดี
หนักนะพี่
โอ้
โอ้
โห
ยต้อง
จบครับจบครับ โอ้
โอ้
ลูกนี้เททิ้งลงไปครับไม่มีอะไรแต่ก็โอ้โหเรียวแรงนี่มันแทบจะไม่เหลือแล้วครับ
แล้วนี่ครับจิ้มซ้ายลำตัวแล้วก็ตีเข่าครับซ้าย ถอดหัวหนีเลยครับ
เหลือเตรียมง้างไว้เลย
ครับ เป็นประเภทจอมจี๊ดจ๊าดอีกคนนะครับฮาวลี่
โอ้ย
โอ้โหทรงโอ้โหนี่ครับดูสาวไม่อยู่เลยครับจนไม่อนันต์ศักดิ์เป็นยังไง
ร่วงครับร่วงแล้วครับร่วงแล้วครับ
ร่วงลงไปแล้วครับ กรรมการยังให้โอกาส
ไม่นับครับไม่นับครับ
ครับ
ไปกันต่อครับโอ้โหแต่ว่าฮาวรี่ตอนนี้ครับมาเร็วมาแรงมาหนักเหลือเกินครับจ้วงไปจ้วงมาต้องหล่นเลยครับ โอ้หลับแล้วครับแบบนี้นอนคว่ำหน้าแบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ยกแรกครับโอ้โห พายุกำปั้นของยาซินฮาวารี นี่ครับโดนสอบไปแล้วครับแหมหัวมุดออกไปนอกเชือก แม่แต่ว่าก็ไม่ยอมก็ไม่รอดนะครับอนันตศักดิ์ครับเจอหนักๆเข้าไป นี่ครับล้มกันหมดแล้วครับทั้งกรรมการทั้งอนันตศักดิ์ครับคนที่ยืนอยู่ได้คนเดียวก็คือยาซินฮาวารีครับ โอ้โหทั้งจ้วงทั้งฟันดูครับ
โอ้โหนี่หัวมุดนอกเชือกแล้วคือจังหวะลงไปแล้วนะครับมีเชือกกั้นไว้